ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางหุ้นดาวโจนส์ของเจ๊ฟองเบียร์ วันที่ หนึ่ง สิงหาคม สองห้าหกแปด แนวทางหุ้นดาวโจนส์คืนนี้ วิ่งรูดเจ็ด จ่อเจ็ดศูนย์ เจ็ดสาม และเจ็ดห้า เม็ดเดียวเจ็ดสอง ชุดสามตัว หกเจ็ดสอง หนึ่งเจ็ดหก และห้าเจ็ดสี่ ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย เจ๊ฟองเบียร์ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ